ไปดูนะครับ อันนี้เป็นความเห็นของท่านประธานวุฒิสภานะครับ ก็บอกว่าออกมายอมรับครับคุณผู้ชมว่าไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่ากฎหมายเลือกตั้งเนี่ยจะผ่านสภาหรือไม่นะครับนะฮะเรื่องนี้นะครับที่รัฐสภานะฮะคุณผู้ชม คุณพรเพชรวิชิตชลชัยนะครับ ท่านประธานวุฒิสภานะครับ ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว ในกรณีที่มีข่าวนะครับว่ามีโทรศัพท์สายด่วนไปถึงสวบางคน ให้โดดการร่วมประชุมรัฐสภาในวันที่ สิบ สิงหานี้นะครับ ท่านบอกว่าในส่วนที่เกี่ยวกับสมาชิก จะมีการไปนัดแนะหรือชักชวนอะไรกันหรือไม่นั้นเนี่ยท่านบอกท่านไม่ทราบนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว แต่เท่าที่ปรากฏในกลุ่มไลน์ของสวนะครับ ก็เข้าใจว่าจะมาเข้าร่วมประชุมกัน ในส่วนของตนเองก็ไม่ได้สอบถามใครนะครับ เพราะถือว่าการประชุมเนี่ยเป็นหน้าที่อยู่แล้ว ก็คงไม่ต้องไปถามอะไรใครเขานะครับ แล้วก็นักข่าวถามนะฮะว่า สมมุติว่านะครับมีพฤติการหรือเจตนาที่จะทำให้องค์ประชุมร่วมของรัฐสภาเนี่ยล่ม เพราะว่าจะทำให้ร่างพระราชบัญญัตินะครับ ประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสสทำให้ไม่เสร็จภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ถามว่าจะมีความผิดอะไรหรือไม่ในทางการเมืองนะครับ คุณพรเพชรก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคงพูดอะไรไม่ได้ ทั้งในเรื่องทางการเมืองและในเรื่องความผิดนะครับ เพราะตนเองไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ แต่การแต่จากการประเมินการทำงานของสมาชิกวุฒิสภานะครับ เป็นเรื่องของประชาชนนะครับ แล้วก็ถามว่านะฮะถ้าเกิดมีวุฒิสมาวุฒิสภาขาดลาโดยไม่มีเหตุผล แล้วก็ไม่แจ้งล่วงหน้า ถือว่ามีความผิดหรือไม่นะครับ คุณพรเพชรก็บอกว่าไม่ได้เป็นความผิด แต่สมาชิกที่ขาดประชุมเนี่ยหากขาดประชุมเกินหนึ่งในสามของจำนวนการประชุม ถือว่าจะพ้นสภาพการเป็นสมาชิก ถ้าไม่มีการขออนุญาตนะครับ นักข่าวก็ถามต่อนะครับว่า ถ้าเกิดไม่กำชับให้สมาชิกเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง เพื่อป้องกันข้อครหาเรื่ององค์ประชุมรัฐสภาเนี่ยเราจะถูกกล่าวหาในเรื่องการละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นะครับ คุณพรเพชรก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีประเด็นเรื่องที่ต้องไปกำชับ หากดูการประชุมวุฒิสภานะครับในวันนี้นะครับก็คือวันที่ เก้า สิงหาเนี่ยครับก็ไม่ได้มีการกำชับให้เข้าร่วมประชุม แต่เป็นการขอร้องนะครับให้สมาชิกช่วยกันพิจารณาผ่านร่างกฎหมายที่สำคัญสองฉบับ โดยเฉพาะร่างพระราชบัญญัติป้องกันและก็ปราบปรามการทรมาน และกระทำให้บุคคลสูญหายนะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญแล้วก็ผ่านการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎรมาแล้ว ซึ่งที่ผ่านมามีการขยายเวลาการประชุมจนจะหมดแล้วนะครับ และวันนี้เนี่ยถือเป็นวันสุดท้ายของกรอบเวลาในร่างดังกล่าวนะครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับ ก็จะบอกว่าตนไปกำชับองค์กรประชุมเนี่ยคงไม่ดี แต่เป็นการขอความร่วมมือจากสมาชิกมากกว่า เพื่อให้ผ่านร่างกฎหมายนี้ไปได้นะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับว่า แล้วในฐานะรองประธานรัฐสภานะครับ มั่นใจว่าร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสจะแล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือไม่คุณพรเพชรก็บอกว่าไม่ว่าประธานรัฐสภาหรือรองประธานรัฐสภาก็ไม่สามารถยืนยันได้นะครับ ว่ากฎหมายจะออกมาในรูปแบบใด ขึ้นอยู่กับสมาชิกสวแล้วก็สสที่จะเป็นเสียงชี้ขาด เพราะประธานและรองประธานจะงดออกเสียงทุกครั้งนะครับ ถามว่า หากองค์ประชุมรัฐสภาร่มในวันพรุ่งนี้คิดว่าจะเกิดข้อระหาคอรหานะครับ วิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของสมาชิกสวหรือไม่นะครับ คุณพรเพชรก็บอกว่ามันเป็นหน้าที่ของสื่อมวลชน เป็นหน้าที่ของประชาชนนะครับ ที่เขาจะเข้าใจ และเป็นหน้าที่ของผู้ที่ไม่มาร่วมประชุม จะต้องชี้แจงว่าเขามีเหตุผลอะไร ไม่ใช่หน้าที่ผม จะต้องไปไต่สวนลงโทษอะไรใคร
อืมอันนั้นก็เป็นมุม